ทุกสิ่งมีชีวิตมีวิถีและการกระทำที่ชื่นชอบ สิ่งนั้นเรียกว่านิสัยนั่นเอง สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าก็เช่นกัน แม้มันจะไวจนน่าเหลือเชื่อ แต่มันก็มีรูปแบบที่กำหนดไว้แล้ว รูปแบบที่เรียบง่ายมากราวกับเพิ่งจะเกิดใหม่ หากเป็นแบบนี้แล้วก็ ยังต้านไหวอยู่ ฉันเตรียมตัวเสร็จแล้ว อะ ย่า อี แค่รวบรวมออร่าไว้นิดเดียวเอง ไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างจากเมื่อกี้เลย เตรียมตัวพร้อมแล้วจริงๆน่ะเหรอ
ปลดร่างแยกซะ มันจะมาทางนี้แล้ว แล้วฉันจะใช้ร่างของฉันขัดขวางมันไว้เอง ฉันจะเป็นยังไงก็ช่าง นายเล็งเล่นงานมันตอนนั้นซะ
คุณบอกว่ามีแผนไม่ใช่หรอครับ การใช้ร่างกายสู้คือแผนหลอกเหรอ แบบนั้นมันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ
ไม่เป็นไร ปลดร่างแยกซะ
จากที่ดูแล้วมันก็แค่เร็วเท่านั้น พลังป้องกันเทียบกับความเร็วไม่ได้เลย ระหว่างที่ฉันขัดขวางมันอยู่ นายก็จัดการมันซะ
มันมาแล้ว อี เข้ามาเลย
มาสิ
เอ๊ะ อะไรกัน มันรู้ทันเหรอ
อะ
หลบไป
วอลเกอร์
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปด้วยเหมือนกัน ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามความต้องการของพวกแกอีกต่อไปแล้ว
ถ้าไม่ปล่อยไว้ แล้วแกจะทำอะไร มันเป็นไปตามความต้องการของฉันแล้วต่างหาก อันนี้เป็นไง ฉันเอามาจากยอดเขาซออักเลยนะ พอดีเลย มีเป้าที่หยุดเพราะแกอยู่หนึ่งอันพอดี ฉันก็เลยมาถึงที่นี่ได้อย่างดีเลยล่ะ อุตส่าห์ไปถึงจังหวัดคังวอนทั้งที ก็ต้องเอาของที่ระลึกกลับมาด้วยเซฉันเป็นมนุษย์ก็เลยไม่มีความสามารถในการบิน เพราะงั้นก็เลยขว้างไอ้นี่และขี่มันมานะ แบบนี้ไง นี่วอลเกอร์ เลิกสำออยแล้วลุกขึ้นมาได้แล้ว คิดว่าฉันเรียกนายมาที่นี่เพื่อให้มานอนหรือไง คุณซอมุนยอบวอลเกอร์ไม่สามารถ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันเพิ่งจะหายป่วยได้ไม่นานนะ นี่มันช่างเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าพิสมัยเลยสักนิด
วอลเกอร์เป็นไปได้ยังไง
ตอนที่รับไอ้นี่มา พวกนายเองก็ได้รับการเสริมพลังวิเศษให้ดีขึ้นไม่ใช่หรือไง ฉันก็ได้รับมันมาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะไม่นึกว่าจะได้เอามาใช้แบบนี้ก็เถอะ
สะสมความเจ็บปวดทรหดอดทนเพิ่มขึ้น สะสม damage ที่ได้รับไว้ในร่างกายและใช้ในการฟื้นฟูการบาดเจ็บที่รุนแรงเฮ้ยเฮ้ยรีบลุกขึ้นมาสิต้องทำเป็นสบายๆนะทำเป็นสบายๆนะอีกฝ่ายมันไม่รู้กว่าเราจะฟื้นตัวได้แต่ละครั้งมันยากแค่ไหนตอนนี้มันคงจะคิดว่ามีคนที่มีพลังในการฟื้นคืนชีพได้อีกคนแล้วคงโคตรจะกระวนกระวายใจเลยละต่อให้เป็นแบบนั้นแต่แค่พวกเราคิดว่าฉันมาคนเดียวหรือไง เอาละพวกมนุษย์มารวมตัวกันหมดแล้วทำเป็นแข็งแกร่งเท่าที่จะทำได้เลย ความทุกข์ยากไม่เข้าใจสถานการณ์นี้ ไม่เพียงแต่ตกอยู่ในสภาวะของเสือที่หวาดกลัวแมลงแต่ความกลัวที่เคยหลงลืมไป ตั้งแต่ได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานก็ค่อยๆผุดกลับขึ้นมาด้วย
ไม่อาจรู้ได้เลย ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่
มันไม่ใช่ความหวาดกลัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่าแต่มันคือความหวาดกลัวที่มีต้นกำเนิดมาจากความไม่รู้
มนุษย์คือสิ่งใดกันแน่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ว้าต้องดึงเอาออร่าทั้งหมดมารวมตัวกันเท่าที่จะทำได้ ออร่าจำนวนมหาศาลที่จะบดขยี้ได้ทุกคนไม่ว่าหน้าไหนก็ตาม
มันหนีเข้าใกล้ประตูแล้วถ้าจะปิดประตูก็ต้องตอนนี้แหละที่อื่นปิดและผนึกไปหมดแล้วถ้าปิดที่นี่ได้ด้วยก็จะสามารถขังมันไว้ในโลกที่ถูกทอดทิ้งอีกครั้งยังทำไม่ได้ อะไรนะนี่นายพูดอะไรเนี่ยจะต่อสู้ทั้งๆแบบนี้หรือไงใช่ต่อให้ปิดไปแบบนี้ อีกเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะข้ามมาอีกแถมยังจะแข็งแกร่งขึ้นเหมือนตอนที่จักรพรรดิด้วยไม่ใช่หรือไง ฉันเองก็รู้นะแต่เราต้องปิดตอนนี้แค่สู้มาได้จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเสี่ยงมากแล้วตอนนี้นอกจากนายก็ไม่มีใครสามารถต้านทานมันไหวแล้วนะเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าฉันไม่ได้บอกว่าไม่ให้ปิดแล้วนายจะทำอะไรถึงเวลาอัปเดตหนังสือสรรเสริญซอมุนยอบอีกครั้งแล้ว
อะไรนะ
ถ้าพวกนายกลับไปก็ไปเขียนหนังสือสรรเสริญฉันกันคนละเล่มด้วยล่ะ
ไม่ได้นะซอมุนยอบ ซอมุนยอบไม่นะ ไม่
นี่คือเป้าหมายของแกตั้งแต่แรกเหรอ แต่แกเข้าใจผิดครั้งใหญ่แล้วล่ะ ร่างที่แท้จริงของฉัน ที่รวบรวมออร่าที่ไร้ขีดจำกัดของโลกนี้ ได้สำเร็จแล้วนั้น ฉันจะใช้พลังนี้ทำให้การมีอยู่ของแก สลายหายไปเอง ที่แห่งนี้จะกลายเป็นนรกของแก
ให้ตายสิ ทำไมพูดมากขนาดนี้ ผีจ่อปากแกมาพูดหรือไง และแกบอกว่านรกใช่ไหม พวกที่โดนฉันกระทืบมาจนถึงตอนนี้นะ ไล่ฉันให้ไปตกนรกกันทั้งนั้นแหละ พวกมันคงจะดีใจกันน่าดู แต่ว่านะ นี่นะ จะเป็นนรกของฉัน หรือว่านรกของแกกันแน่ พวกเราค่อยๆ แห้งตายไปอย่างช้าๆ พร้อมกันกับโลกใบนี้กันเถอะ ความทุกข์ยาก ฮ่าฮ่าฮ่า อี ยา ถึงซอมุนยอบผู้เป็นที่รัก แผ่นดินนี้ได้ความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้งเพราะนายเลย พวกมนุษย์บนดินที่รอดชีวิต เริ่มก่อสร้างสิ่งที่พังทลายลงไปขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เหล่ามนุษย์ใต้ดินที่เคยอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ก็ได้รับการยอมรับถึงการมีอยู่เนื่องจากคุณงามความดีที่ร่วมต่อสู้ด้วยกัน แต่มนุษย์บนดินกับมนุษย์ใต้ดิน ระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้เคยมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น จึงไม่มีทางที่ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นในคราวเดียว แค่เริ่มจากพยายามเข้าใจตัวตนของกันและกัน ฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ปลุกขวัญกำลังใจได้ดีแล้ว แม้เส้นทางการพิสูจน์ว่าจากความสัมพันธ์ ที่เคยเข็นฆ่ากันและกัน ตอนนี้กลายมาเป็นทำเพื่อกันและกันแล้วนั้น จะไม่ง่ายก็ตาม แต่พวกเราก็เคยถูกเพดานขวางกั้น และมักใฝ่ฝันถึงท้องฟ้าเสมอนั้น กลับสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้แล้ว ฉันก็คิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่คงจะใช้เวลานานหน่อยแหละ ถึงอย่างนั้นฉันก็เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไป ในตอนที่สิ่งที่นายกำลังกลายเป็นตำนาน และใกล้จะถูกหลงลืมไปนั้น พวกเราก็จะประสานและรวมตัวเข้าด้วยกันไปเองตามธรรมชาติ คุณปีเอโต้ครับ อยู่ตรงนี้เองเหรอ เดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วนะครับ ไปเตรียมตัวเข้างาน แขนนั่นไม่กี่วันมานี้คงชินกับมันแล้วสินะ <laughs> ต้องขอบคุณคุณปีเอโต้เลยครับ ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ใช้งานได้เหมือนแขนของผมจริงๆแล้วล่ะครับโล่งอกไปที ขอแค่ใส่ออร่าเข้าไปในหินศิลาพลังเวทให้เพียงพอ ก็จะสามารถใช้งานเหมือนแขนของนายได้ไปตลอดชีวิตเลย มันใส่ออร่าเข้าไปได้มากกว่าแขนเดิมซะอีก เพราะงั้นนายจะยิ่งใช้พลังที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนได้เยอะเลยละ เอ๊ะ งั้นเหรอครับ แต่ต่อให้ศิลาพลังเวทหมดอายุ และหยุดการทำงานลง ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ ต่อให้ฉันไม่อยู่แล้ว แต่ถ้านายไปขอร้องราชินี เธอก็จะช่วยซ่อมให้นายเอง ครับไม่อยู่งั้นหรอครับ ฉันจะไม่ไปพิธีไว้อาลัยซอมุนยอบ เอ๊ะถ้าคุณปีเอโต้ที่ออกโรงมากที่สุดนอกจากคุณซอมุนยอบไม่ไปร่วมงาน พิธีไว้อาลัยนี้ แม้ภายนอกจะเป็นงานสรรเสริญการเสียสละของซอมุนยอบ แต่เนื้อแท้ของมันก็เป็นที่เกิดประกายไฟของความสามัคคีเป็นครั้งแรกด้วย และตัวฉัน แม้เปลือกที่ห่อหุ้มจะเป็นมนุษย์ แต่ตัวจริงข้างในนั้น คือมหาปุโรหิตที่เข่นฆ่าพวกมนุษย์ แล้วคนแบบนั้น จะให้ไปร่วมงานแบบนั้นได้ยังไงล่ะ อุตส่าห์มีโอกาสแล้ว ฉันไม่อยากไปกวนน้ำให้ขุ่นหรอก ถึงเวลาที่ตัวร้ายต้องหายไปแล้ว ฝากที่เหลือด้วยนะ เราจะเริ่มพิธีไว้อาลัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ถ้าให้พูดตามตรง ต่อให้นายไม่ไปที่นั่น ถ้าปิดประตูและผนึกมันไว้ อย่างน้อยในรุ่นของพวกเราก็คงไม่ได้สู้กับความทุกข์ยากอีก คนที่แสร้งทำเป็นเห็นแก่ตัวอยู่เสมอ และคิดว่าอยู่ตัวคนเดียวบนโลกอย่างนายน่ะ มีความรับผิดชอบอะไรนักหนา ถึงขนาดที่ต้องเลือกแบบนั้น ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่สุดท้ายฉันก็ได้ทำแค่ยอมรับว่านายเป็นคนที่นำทางให้พวกเรามายังแผ่นดินแห่งแสงสว่าง ตอนนี้นายก็คงจะกำลังต่อสู้กับความทุกข์ยากอยู่ใช่ไหม ตอนที่โลกนั้นสูญสลายหายไปพร้อมกับความทุกข์ยาก นั่นน่ะจะเป็นชัยชนะที่แท้จริง และเป็นวินาทีแห่งความตายที่แท้จริง ที่คนเป็นอมตะอย่างนายจะต้องเผชิญ เพื่อความสงบสุขของแผ่นดินนี้ ฉันขอเชื่อว่าชัยชนะจะถูกขีดเขียนไว้บนการเสียสละของนาย พละกำลังเหลือหนึ่งความคล่องตัวเหลือหนึ่งออร่าเหลือหนึ่ง เป้าหมายความทุกข์ยากสัตว์ประหลาด พละกำลังศูนย์ความคล่องตัวศูนย์ออร่าศูนย์17 ปีต่อมา ในที่สุด มันก็จบแล้ว ในที่สุดมันก็จบแล้ว ความทุกข์ยาก น่าจะดึงออร่าที่รักษาสภาพพื้นที่มาใช้จนหมดไม่เหลือแล้ว ทีนี้เดี๋ยวโลกนี้ก็จะเริ่มพังทลาย พระเอกที่มีชีวิตรอดมาได้ในรอบ 17 ปี หลังจากล้มบอสตัวสุดท้ายได้ เขาใช้เวลามากกว่า 17 ปี ในการทำลายแผนร้ายที่แท้จริงที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ และจากไปในนามวีรบุรุษอย่างกล้าหาญ จุดจบมันก็ไม่แย่เท่าไหร่แฮะ ในที่สุดก็จะได้พักแล้ว ยังเร็วเกินไปที่จะพักนะ เสียงนี้ มหาปุโรหิตเหรอ สำหรับมนุษย์เวลา 17 ปีมันอาจจะเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่สำหรับมนุษย์ใต้ดินอย่างเรา มันเป็นเวลาที่สั้นมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็มีบางทีที่คิดถึงคำด่าของนายเหมือนกัน <laughs> ให้ตายสิ นั่นมันอะไรกันเนี่ย คนอื่นสบายดีไหม ถ้าหมายถึงมนุษยชาติส่วนใหญ่แล้วก็สงบสุขกันดี ถึงแม้จะมีความขัดแย้งนิดๆหน่อยๆอยู่เสมอก็เถอะ ไม่ใช่พวกนั้น เยนี่ฉันหมายถึงพวกที่ฉันรู้จักต่างหากเล่า ของแบบนั้นไปดูด้วยตาตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ ข้ามมาก่อนเถอะ ถ้าพื้นที่นี้มันพังทลาย ต่อให้เป็นฉันก็ช่วยนายไม่ได้หรอกนะ <laughs> 17 ปีให้หลังอีกแล้วเหรอ คงจะปรับตัวให้ชินยากกว่าเดิมน่าดู ไม่ต้องห่วง เพราะนายไม่จำเป็นต้องปรับตัวด้วยซ้ำ ฉันจะโกนหนวดให้เป็นของแถมก็แล้วกัน เพราะที่ที่นายจะอยู่นะไม่ใช่ที่นี่ แต่เป็นเมื่อ 17 ปีก่อนไงล่ะ ฉันดีใจที่ได้เห็นนายเป็นครั้งสุดท้ายนะ ทีนี้ก็ กลับไปยังที่ที่นายควรอยู่ได้แล้ว ผู้กอบกู้ของฉัน
ต้องขอโทษด้วย เพราะฉันได้รับบาดเจ็บตอนที่โดนบุกรุก ตอนที่งานสมาคมเยอะๆ ก็เลยกลายเป็นว่าโยนให้นายทั้งหมดเลยเจโฮ แค่ตำแหน่งโค้ชนักกีฬา Battlefield ทีมชาติ ก็น่าจะยุ่งมากอยู่แล้ว ยังต้องมารับหน้าที่หัวหน้าสมาคมอีก มันก็ช่วยไม่ได้นี่ครับ
ส่งยอบกลับไปตั้ง1 เดือนแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกอย่างต้องกลับเข้าที่เข้าทางแล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องจัดการเรื่องรอบชิงชนะเลิศ World Champ หรือการแข่งขันระหว่างปารีสลูมิเอกับ YSM ก่อนครับ
เรื่อง World Champ ทางสมาคมโลกเป็นเจ้าภาพไม่ใช่เหรอ หัวหน้าสมาคมเกาหลีไม่น่าจะมีเรื่องที่ต้องทำนี่
ถ้าฉันตายหรือหายตัวไปในการต่อสู้ครั้งนี้ ทรัพย์สินทั้งหมดขอบริจาคให้ Save the Children แต่ YSM ยกให้นายแพ็กจีโฮ
พอดีมีคำสั่งเสียไว้แบบนั้นนะครับ เจ้าหมอนั่นเหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ <laughs> นั่นสินะครับ นายจะเอาชนะได้ไหม ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมา คงจะโดนด่าน่าดู ก็คงอย่างนั้นล่ะครับ community ในอินเทอร์เน็ตก็ลุกเป็นไฟเลย
YSM ไม่มีซอบุญยอบแล้ว ยังควรจะแข่งต่อไหม นาธานยังอยู่ดี ส่วน YSM ขาดตัวหลักไปหมด ควรจะให้เป็นแชมป์ร่วมกันไปเลยหรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแข่งสิ ถ้าซอมุนยอบยังอยู่แล้วนาธานตาย ก็จะไม่แข่งหรือไง น่าเสียดาย นึกว่าเกาหลีจะชนะ World Champ แล้วเชียว คนเขาอุตส่าห์เสียสละช่วยโลกไว้ ยังจะมาพูดเรื่อง World Champ กันอยู่อีกเหรอ ในบอร์ด Battlefield ก็ต้องพูดเรื่อง Battlefield สิ จะให้พูดเรื่องอะไรล่ะ ทำมาเป็นจงรักภักดี เขาอุตส่าห์เสียสละเพื่อความสงบสุขของโลกเลยนะ ให้ชนะไปเลยยังไม่พอด้วยซ้ำไม่ใช่หรือไง
ถึงอย่างนั้น มันก็เป็นหน้าที่ที่ยอบฝากฝังเอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนไป ยังไงก็คงต้องลองดูก่อนละครับเฮ้อ ต้องขอโทษประชาชนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันขอโทษประชาชนแล้วยบกลับมาได้แล้วก็ ต่อให้ต้องขอโทษเป็นล้านครั้ง ฉันก็จะทำ
ปะแรบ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 
เฮ้
ลูกสาว ที่จัตุรัสควังฮามุนมีรูปปั้นของบุคคล3คนอยู่ แม่ทัพอีซุนชิง พระเจ้าเซจง และ ซอมุนยอบ ชายผู้กระโดดเข้าไปยังโลกที่ถูกทิ้งตามลำพัง เพื่อปกป้องโลกจากความทุกข์ยาก
ฟังหนูอยู่ไหมคะพ่อ ทำไมไม่ตอบเนี่ย
และย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง
ใช่แล้ว อาเขา อาซองมุนยอบกลับมาแล้วค่ะ
จบบริบูรณ์ ขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงาน บางครั้งผมก็ติดธุระจนขาดหายไปบ้างไม่ได้ทำต่อเนื่องสำหรับใครที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ และก็ขอฝากผลงานในอนาคตไว้ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อยากให้ติดตามกันต่อไป อยากให้เป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ